แม่แนะนำตัวแหน่ค่ะ
ค่ะ แม่ชื่อนางน้อย งาซุย อายุ 48 ปี
อันผือนี่เกิดขึ้นมาได้จั่งใดคะ
เกิดมานำห้วยนำฮ่อง บ่ได้ปลูกได้หยัง มันเกิดเอง
บัดผือนี่มันจะมีอายุยาวนานจักปีคะ
โอ้ย ว่าจะมีน้ำมันเกิดได้เบิด เกิดตลอดแล้งตลอดฝนเลย
บัดอันวิธีการซอยผือนี่ขนาดประมาณความยาวเท่าใดคะ
แล้วแต่ความยาว เฮาหลกเอาตัวยาวตัวสั้นก็ได้
บัดนี้แม่ใช้เวลาตากจักมื้อคะ
เฮาก็มาซอย ซอยแล้วก็ไปตากประมาณ 3 มื้อก็แห้ง
อันวิธีย้อมผือนี่มันมีขั้นตอนจั่งใดแหน่คะ
คือเอาผือแห้งมัดเป็นกำ มัดเป็นกำแล้วก็ไปแช่น้ำ แช่น้ำก็ยกขึ้น เฮาก็ต้มน้ำไว้ เอาสีลงก็เอาผือลง
อันบัดนี้วิธีการทอผือ การทำลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านไฮตากนี่ มีลายใดแหน่คะ
ก็ลายคั่นธรรมดานี่ล่ะ บ่มีลายขิดลายหยังดอก ลายคั่นเอาธรรมดา คั่นสีธรรมดา
บัดอันขนาดของความยาวที่แล้วนี่ประมาณจักเซน จักอันเมตรคะ
3 เมตรความยาว ความกว้างเมตร 20
อันประโยชน์ของผือ อันเสื่อผือ อันเสื่อผือนี่ของ อันนี้เฮาต้องใช้ มีประโยชน์หยังแหน่คะ
เสื่อผือนี่เฮาทอแล้ว เฮาก็ไปปูนั่ง ปูนอน ปูนั่งกินเหล้า ปูนั่งฟังลำก็ได้ ได้ประโยชน์ได้หลาย
ในอนาคตเสื่อผือสิมีการสูญเสียหายไปจากบ้านเฮาบ่คะ
บ่ เพราะว่าผือนี่เขาใช้ยุคใดยุคใดก็ใช้เสื่อตลอด เสื่อผือ เพราะว่าบ่ได้ลงทุนหลาย บ่ได้ซื้อ ไปหลกเอาเอง บ่ได้ซื้อ ซื้อแต่ด้ายกับสีมาย้อมเท่านั้น